พญานาคตระกูลวิรูปักษ์คือหนึ่งในสี่ตระกูลใหญ่แห่งเผ่าพันธุ์นาคา โดดเด่นด้วยผิวกายสีทองคำ บริสุทธิ์ รัศมีเจิดจ้า เสมือนแสงตะวัน ถือกำเนิดจากอำนาจแห่งธรรมชาติและบุญบารมีสะสมมาแต่ชาติปางก่อน และเชื่อกันว่าเกิดแบบโอปาติกะ คือเกิดแล้วโตทันที เหมือนเทพ พญานาคตระกูลนี้ไม่เพียงมีรูปลักษณ์สง่างาม แต่ยังได้รับการยอมรับว่าเป็นราชาแห่งนาค โดยเฉพาะวิรูปักษ์มหานาคา ผู้ได้รับแต่งตั้งให้ปกครองทิศตะวันตกของสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา เป็นหนึ่งในจาตุมหาราชทั้งสี่ ผู้ดูแลโลกและสรรพสัตว์ด้วยเมตตาและอำนาจ มีตำนานเล่าว่า เมื่อครั้งสรรพธาตุยังไม่ลงตัว วิรูปักษ์ได้ห่อลงมาจากสวรรค์ ใช้อำนาจควบคุมธาตุน้ำและแสง ขจัดความมืด และวางสมดุลของแม่น้ำสายใหญ่ที่ไหลเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับเมืองบาดาล เชื่อว่าพลังของเขายังแฝงอยู่ในสายน้ำศักดิ์สิทธิ์หลายแห่ง เช่นแม่น้ำโขงและถ้ำเมืองลับใต้ดิน ในความเชื่อของชาวพุทธ วิรูปักษ์ยังถือเป็นผู้ดูแลนาคผู้มีศรัทธาในพุทธธรรม มีเรื่องเล่าว่า ครั้งหนึ่งพญานาคมานพนากี หนึ่งในนาคตระกูลวิรูปักษ์ เคยปลอมตัวบวชในร่มเงาพระพุทธศาสนา แต่เพราะไม่ใช่มนุษย์ จึงถูกพระพุทธเจ้าห้ามไม่ให้บวช ก่อนวิรูปักษ์จะเสด็จมาขอขมาและให้คำมั่นว่า จะคุ้มครองศาสนาตราบนานเท่านาน จวบจนปัจจุบัน พญานาคตระกูลวิรูปักษ์ยังคงได้รับการบูชาผ่านรูปปั้นทองคำ วัดริมโขงและการสักการะในวันสำคัญทางศาสนา พวกเขาไม่ใช่เพียงเทพในตำนาน แต่คือสะพานเชื่อมระหว่างโลกของคน กับโลกของกรรมและบุญ